กพท.แจ้งสายการบินห้ามผู้โดยสารจาก 8 ประเทศเข้าไทยสกัดเชื้อโควิด -19 โอไมครอน สำนักงานการบินพลเรือนแห่งประเทศไทยได้ออกประกาศนักบิน แจ้งสายการบินทั่วโลกถึงมาตรการป้องกันการขนส่งผู้ติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ใหม่ โอไมครอน เข้ามาระบาดในประเทศไทย โดยประเทศไทยจะมีข้อกำหนดสำหรับผู้โดยสารที่เดินทางมาจาก 8 ประเทศ ได้แก่ Botswana Eswatini Lesotho Malawi Mozambique Namibia แอฟริกาใต้ และ Zimbabwe ดังต่อไปนี้ 1. หากผู้โดยสารได้เดินทางมาถึงประเทศไทยตั้งแต่วันที่ 28 พฤศจิกายน 2564 จนกระทั่งถึงวันที่ 30 พฤศจิกายน 2564 จะต้องเข้ากระบวนการกักตัว 14 วันทันทีไม่มีข้อยกเว้นว่าจะได้รับการอนุญาตเดินทางเข้าประเทศในรูปแบบใด 2. ตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไป ห้ามผู้โดยสารจาก 8 ประเทศเหล่านี้เข้าประเทศไทย แม้ว่าจะได้รับอนุญาตผ่านระบบ Thailand Pass แล้วก็ตาม และการอนุญาตทั้งหมดจะสิ้นสภาพตั้งแต่วันที่ 1 ธันวาคม 2564 เป็นต้นไป 3. ปัจจุบันระบบ Thailand Pass ไม่ให้บริการขออนุญาตจากผู้ที่จะเดินทางจากประเทศเหล่านี้แล้วสำหรับประเทศในทวีปแอฟริกาอื่นๆ จะสามารถเดินทางเข้าประเทศไทยได้ตามการอนุญาตที่ได้รับจนถึงวันที่ 14 ธันวาคม 2564 และตั้งแต่วันที่ 15 ธันวาคมเป็นต้นไป หากเดินทางเข้ามาจะต้องเข้ากระบวนการกักตัว 14 วัน ไม่ว่าจะได้รับการอนุญาตให้เข้าประเทศไทยมาในรูปแบบใดก็ตาม ทั้งนี้กำชับให้สายการบินทุกสายช่วยตรวจสอบกลั่นกรองและเฝ้าระวังเป็นกรณีพิเศษ หากทราบว่ามีผู้โดยสารเดินทางมาจากทั้ง 8 ประเทศนี้ แม้ว่าจะได้รับการอนุญาตผ่านระบบ Thailand Pass โดยแจ้งว่าได้ลงทะเบียนมาจากประเทศอื่น ขอให้แจ้งผู้โดยสารให้ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวด้วย